สวัสดีครับเพื่อนๆ Stop Bike ครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับตัว GPX DC3 นั่นเองครับ ซึ่งมีการเปิดตัวไปสดๆ ร้อนๆเลยและ Stop Bike ก็ได้มีโอกาสที่จะได้มาทำความรู้จักกับตัว DC3 เช่นเดียวกันนะครับ ต้องบอกว่า GPX เนี่ยห่างหายไปกับการเปิดตัวรถใหม่เนี่ยร่วม 2 ปีเลยเชียวนะครับ ก็ถือว่าเป็นเวลาที่ค่อนข้างที่จะนานเลยทีเดียว แต่การห่างหายของเขานะครับมันก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับ ไปซุ่มพัฒนารถตัวใหม่มาให้พวกเราได้ใช้นั่นเองนะครับ GPX แน่นอนว่าหลายคนทราบอยู่แล้วว่าเป็นแบรนด์ของคนไทยนะครับ แล้วก็ มีการผลิตรถให้กับคนไทยใช้เนี่ยมาร่วม 12 ปี 10 ปีถึง 12 ปีแล้วนะต้องบอกว่าเป็นเวลาที่ก็ กำลังโตเป็นหนุ่มเลยล่ะนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะ เขา มีรถที่จดทะเบียนแล้วใช้ในประเทศไทยเนี่ยถึง 240,000 คันเลยนะครับ ตัวเลขตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นการตอกย้ำความมั่นใจให้กับผู้ใช้ได้ว่า รถเขา ก็ได้รับการยอมรับจากคนไทยมากขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ และแน่นอนตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่ได้รับการจับตามองเป็นพิเศษอีกรุ่นหนึ่งนะครับ กับตัว DC3 เนี่ย หลายคนอาจจะมองว่าก็ตัวเนี้ยก็ไป เรียกว่า 300 ได้ไหม หรือตัวนี้ไป เทียบกับ 150 หรือ 160 ได้ไหม อันนี้ต้องบอกก่อนว่า จริงๆตัวเนี้ย มันเป็นการเติมเต็มช่องว่าง ให้กับผู้ใช้รถมอเตอร์ไซค์นะครับ ที่ต้องการขี่รถที่มันมี performance มากขึ้นกว่ารถในสเต็ป 150 แต่อาจจะไม่อยากขี่รถที่มีพละกำลังถึง 300 ซีซี ตรงนี้แหละครับคือช่องว่าง ดังนั้น GPX เขาก็เลยมองเห็นตรงนี้และเขาก็มาเติมเต็มในส่วนตรงนี้ให้กับผู้ใช้รถได้ เป็นตัวเลือกในการใช้รถมอเตอร์ไซค์นั่นเองนะครับ ตัว GPX DC3 เนี่ยถูกวางเอาไว้ให้เป็นรถใช้ในเมืองนะครับ ให้กับคนที่อยากจะ ใช้รถที่มี performance มากขึ้น และไม่ต้องการรถที่มีบอดี้ใหญ่นัก นะครับ อย่างที่เราทราบกันอยู่แล้วว่าการจราจรภายในเมืองเนี่ยมีความติดขัดแล้วก็พื้นที่ในผิวจราจรเองก็คับแคบทีเดียวนะครับ ตัวนี้เขาก็เลยเอามาให้เพื่อนๆได้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้สำหรับคนที่ต้องการ performance ของรถมากขึ้นนั่นเองนะครับเขาก็เลย เลือกที่จะใช้เครื่องยนต์ในพิกัด 278.2 ซีซีนั่นเองครับ ก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักในเรื่องของ feeling การขับขี่ ผมอยากจะพาเพื่อนๆมาดูรอบๆคันของเขากันก่อนว่าเขามีการดีไซน์ยังไง และมีการออกแบบ มายังไงนะครับ เพื่อให้ถูกใจกับคนใช้มอเตอร์ไซค์กรุงเทพนะครับ เรื่องของการดีไซน์เนี่ย ถ้าเพื่อนๆอาจจะมองว่า เอ๊ะก็เหมือนตัว โดรนตัว GPX ตัว 150 หรือเปล่า จริงๆแล้วมันก็มีความ คล้ายเคียงกันมานะครับ เพราะว่า R&D ก็เป็นทีมเดียวกันนี่แหละครับ ซึ่งในเรื่องของ การดีไซน์เนี่ย เชื่อไหมว่า ตัว GPX เนี่ยได้รับรางวัล Good Design Award จากประเทศญี่ปุ่นในปี 2021 มาแล้ว โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะได้รับรางวัลอันมีเกียรติอันตรงนี้ด้วยนะครับ เราก็เลยจะได้เห็นโฉมรถของตัว GPX DC3 เนี่ยในรูปแบบใหม่ เครื่องยนต์ใหม่นะครับ แต่ก่อนที่เราจะ เดี๋ยว เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆมาดูรอบๆคันของเขากันดีกว่าว่าเขามีการดีไซน์ยังไงบ้างไปดูกันครับ ครับ และนี่ก็คือรูปร่างหน้าตาของตัว DC3 นั่นเองนะครับ เพื่อนๆอาจจะสังเกตได้ว่าตัว body ของเขาอาจจะดู อวบอิ่มนิดนึงนะครับ ด้านหน้าเนี่ยมันก็จะดูเหมือนคนเล่นกล้ามสักนิดนึงนะครับ เริ่มตั้งแต่ตัวชิวของหน้าตัวชิวหน้าของเขานะครับ เป็นชิวที่ไม่สูง เพราะว่าจริงๆตัวเนี้ยเอาไว้เน้นการขับขี่ในเมืองเป็นหลักอย่างที่ผมบอกให้เพื่อนๆได้ทราบกันไปบางส่วนแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าแต่ว่าการดีไซน์ในตัวชิวของเขาก็มีลูกเล่นในเรื่องของมิติ นะครับ ตรงนี้มันไม่ได้โค้งทีเดียวเลยนะ จะมีสันจะมีเหลี่ยม ออกมาให้เพื่อนๆ ได้รู้สึกว่ารถมันมีมิตินะ รถมันมีลูกเล่นนะครับ ตามสไตล์ของ GPX เลยนะครับ ซึ่งตัวชิวของเขาอ่ะจะครอบคลุมมาถึงตัวไฟหน้าเลยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าตรงนี้เป็นไฮไลท์จริงๆ เพราะว่าตัวไฟ Daytime Running Light เขาจะวิ่งเป็นเส้นเป็นริ้วเลยครับ นี่ครับ อย่างที่ผมเปิดให้ดูนะครับ ไฟมันจะออกแนวพุ่งๆหน่อยนะครับ จะสังเกตได้ว่า เนี่ยครับไฟมันจะวิ่งแล้วก็วิ่งชี้ไปถึงด้านบนนะครับ ส่วนไฟหลัก จะอยู่ด้านล่างไฟหน้าเนี่ยระบบไฟของเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบ Full LED ทั้งคันแล้วนะครับ รวมถึงตรงนี้นะครับ จะเป็นเรื่องของการดีไซน์ของเขานะครับ เป็นเรื่องของการดีไซน์ของเขาที่ให้ทำให้รู้สึกว่า มันก็ยังมีลูกเล่นที่ซ่อนเอาไว้ตรงนี้อยู่เช่นเดียวกันนะครับ นอกจากนั้นมาถึงตัวบังโคลนด้านล่างเองเขาก็เล่นเป็น ในเรื่องของตัว two-tone ด้วยโชว์ในเรื่องของลวดลายตัววงล้อแม็กนะครับตรงนี้ก็จะมีส่วนเว้า มาให้กับตัวบังโคลนรถด้วยแน่นอนก็โชว์ตัวล้อแม็กนะครับแล้วก็ตัวดิสเบรกนั่นเองนะครับไหนๆมาถึงตรงนี้แล้วก็ คุยไปเลยแล้วกันนะครับตัวล้อแม็กก็มาแบบ สี น้ำตาลไหมนั่นเองมากับยาง IRC IZ นะครับสเปค 110/70 14 นะครับ ส่วน ตรงนี้ จะเป็นในเรื่องของ ชุดเบรกละนะครับตัวปั๊มเบรกเนี่ยก็มาแบบ 2 ลูกสูบนะครับจานดิสเบรกเนี่ยเป็นจานที่มีความ กว้างอยู่ 250 มิลลิเมตรนะครับแล้วก็ยังเป็น ABS เช่นเดียวกันซึ่งตัว ABS เนี่ยเป็นแบบ Dual ABS นะครับก็คือเป็น เบรก ABS ทั้งหน้าและหลัง นะครับ ส่วนด้านข้างของเขานะครับก็ จะมีมิติ นะครับเป็นสันเป็นเหลี่ยมมากขึ้นนั่นเองดูแล้วมันให้รู้สึกว่า อารมณ์สปอร์ตมีกลิ่นของความเป็นรถสปอร์ตด้วยนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวที่อยู่ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นลูกเล่นนะทีแรกผมก็นึกว่าจะเป็นช่องระบายอากาศระบายลมแต่ว่าไม่ใช่ตรงนี้เป็นเรื่องของการดีไซน์ของเขานั่นเองทำให้ เรามองรู้สึกว่าเอ้ยรถเขา ให้ รถเขาใส่ใจในส่วนต่างๆของรถนั่นเองนะครับ ถัดลงมาที่ตัวด้านข้างของตัวรถ นะครับ ก็จะมีการออกแบบมีเหลี่ยมมีความคมของการดีไซน์มากขึ้นนะครับก็จะรับกับ ช่วง fairing ด้านหน้านะครับแน่นอนในส่วนต่างๆของรถเนี่ย เขาก็ ออกแบบมาเพื่อรองรับกับ หลักอากาศพลศาสตร์ของตัวรถเพื่อให้รถมีความลู่ลมมากขึ้นนั่นเองด้านท้ายจึง จะเป็นสันๆอย่างนี้ออกมาหน่อยนะครับแต่มันก็ยังมีความเหลี่ยมของตัว fairing อยู่นะครับ แล้วก็ด้านตรงนี้นะครับตรงนี้จะมีตัวช่องลมให้ลมสามารถผ่านเข้าไปช่วยระบายความร้อนภายในเครื่องยนต์ได้ นะครับ ด้านท้ายเนี่ยก็จะมีโลโก้ของ DC3 เอาไว้นะครับตัวค่อนข้างที่จะใหญ่เลยทีเดียว รวมมาถึงบาร์ท้ายเองจะเป็นงาน ชิ้นเดียวนะครับแต่ว่าตัวบาร์ท้ายเนี่ยจะค่อนข้างใหญ่แล้วก็ คนซ้อนท้ายเนี่ย จับได้ถนัดมือเลยนะ เนี่ยผมลองจับดูครับ ตัวไฟท้ายก็เป็นไฟ LED 2 ชั้นแบบนี้ครับ รวมถึงไฟเลี้ยวก็จะ รวม built-in อยู่ ภายในไฟชุดนี้เช่นเดียวกันนะครับ ด้านท้ายเนี่ย จะยกลอยๆแบบนี้ส่วนหนึ่งก็มาจากเขาต้องการที่จะโชว์โช้คอัพ หลังด้วย ตัวนี้ที่ผมได้มานะครับก็เป็นตัวสปอร์ตนั่นเองนะครับ ตัวสปอร์ตจะได้โช้ค YSS สปริงสีดำแล้วก็ตัว กระบอกสีทองแบบนี้ครับ ซึ่งสามารถปรับ preload ได้นะครับ ส่วนตัวบังโคลนนะครับ ก็จะเป็นตัวบังโคลนที่มาติดอยู่ด้านล่าง ของตัวล้อแล้วนั่นเอง ล้อหลังก็เป็นล้อแม็กนะครับ แล้วก็ยางมาพร้อมกับยาง IRC IZ นะครับ ซึ่งเป็นยางสกูตเตอร์อยู่แล้วนะครับ ถ้าป้ายสีขาวแบบเนี้ย ก็จะเป็นสกูตเตอร์นะครับ ซึ่งด้านหลังก็จะเป็นขนาด 130 70 13 นิ้วนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของด้านบนกันนะครับ ด้านบนของเขานะครับ ฟังก์ชันต่างๆ ในการใช้งานเนี่ยไม่ได้มีอะไรซับซ้อน นะครับ คือเป็นรถที่เน้นการใช้งานง่าย ๆนะครับ เริ่มตั้งแต่แฮนด์ ด้านซ้ายละกันนะครับ ตัวด้านซ้ายทางด้านซ้ายเนี่ยก็จะมีปุ่มอะไรบ้างนะครับ ด้านบนก็เป็นไฟพาสนะครับ ตัวนี้ก็ไฟสูงไฟต่ำ โหมด ปุ่มโหมด ไฟเลี้ยวนะครับ ปุ่มแตร ส่วนด้านขวาก็จะมี ตัว start stop เครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ตัว TCS นี่คือ traction control นั่นเองนะครับ ตัวสปอร์ตเนี่ยมี traction control มาให้นะครับ แล้วก็จะเป็นไฟ hazard นะครับ ถัดมาก็จะเป็นตัวสตาร์ทเครื่องยนต์ละ ตัวแฮนด์บาร์เนี่ย ก็เป็นงานแบบชิ้นเดียว มีตุ๊กตาแฮนด์เขาวางตำแหน่งได้สวยนะครับ มีลูกเล่นแล้วก็มีโลโก้ของตัว GPX เอาไว้ด้วย เชื่อไหมว่ารถที่มี ขนาด 278 ซีซีอย่างเงี้ย รถที่มีเครื่องยนต์ใหญ่แบบเนี้ย แต่ มีความกว้าง ของตัวรถเพียงแค่ 733 มิลเท่านั้น ซึ่งต้องบอกว่าเป็น แฮนด์เป็นรถที่มีความกว้างของแฮนด์น้อยมาก เหมาะกับการขับขี่ในเมืองเลยทีเดียวล่ะครับ คือเวลา ต้องบอกว่ารถที่คือเวลาขับขี่ในเมืองอ่ะ ถ้าแฮนด์มีความแคบนะครับ จะช่วยทำให้เราสามารถขับขี่ลัดเลาะในช่วงการจราจรติดขัดได้ดีทีเดียวนะครับ แต่ก็ความแคบของเขาไม่ได้ทำให้เสียการควบคุมรถไป ตรงนี้เดี๋ยวผมไปเล่าให้ฟังในเรื่องของ feeling ในการขับขี่นะครับ มาดูที่แผงตรงนี้กันอีกสักนิดหนึ่งแผงหน้าปัดกัน หรือจอไมล์กัน จอไมล์เขามีการดีไซน์วางยาวเลยนะครับ ตัวนี้เป็น LCD นะครับ Full LCD เลย พอเปิดมาปุ๊บเห็นไหมครับว่า เขาจะวางเต็มจอของเขาเลยนะครับตัวนี้ผมเปิดไฟ hazard ไว้ทิ้งไว้อยู่ นะครับ มาดูกัน ว่าเขา ที่ว่าที่หน้าปัดของเขาบอกข้อมูลอะไรให้กับผู้ขับขี่ได้บ้างนะครับเอาที่ จอตรงกลางก่อนแล้วกันนะครับตรงนี้จะเป็นเวลาซึ่งสามารถตั้งเวลาได้นะครับแล้วก็ Audio นะครับ Audio แล้วก็ ต่อไปก็จะเป็น กดทิปตรงนี้สามารถกดได้ที่ตัวโหมดนั่นเองครับ แล้วก็ ในการตั้งทิปก็คือกดโหมดทิ้งไว้ประมาณ3วินาทีมันก็จะเซตศูนย์ให้ครับอย่างนี้ น่าเรียบร้อยนะครับด้านขวาก็จะเป็นโวลต์ของแบตและ ตรงนี้ก็จะเป็น เกจบอก ระดับน้ำมันนะครับถัดมาก็จะเป็นตรงนี้เป็น TCS นะครับซึ่งเราสามารถเปิดปิดการทำงานได้ตรงปุ่มนี้นั่นเองครับด้านขวามือ เราสามารถเลือก การทำงานได้นะครับ แต่ว่าการเลือกการทำงานเนี่ยจะต้องจอดและดับเครื่องซะก่อนทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อความปลอดภัยของผู้ขับขี่นั่นเองครับนี่ครับมันจะขึ้นเลยถ้าต้องการปิด traction ก็จะ off ถ้าต้องการเปิดไว้ก็จะ on แต่ผมก็แนะนำเพื่อนๆหลายๆครั้งและรถหลายๆรุ่นก็คือ ควรจะเปิดเอาไว้ดีกว่าเราเปิดเอาไว้เพื่อความปลอดภัยนะครับก็จะเป็นไมล์ความเร็วที่เป็น กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วนั่นเองนะครับ ถัดมาก็จะเป็นอุณหภูมิของเครื่องยนต์และรอบ ของเครื่องยนต์ก็จะอยู่ทางด้านล่างนะครับ redline ก็ตั้งแต่ 9,000 ไปจนถึง 12,000 นะฮะ ปุ่มโหมดมาคุยกันต่อไม่ได้มีการทำงานเพียงแค่นี้สามารถที่จะตั้งเวลาได้นะครับก็คือกดค้างปุ๊บ นะครับจะสังเกตได้ว่า เราสามารถที่จะเลือกใช้ ตัว Audio นะครับสามารถที่จะเลือกใช้เป็นกิโลเมตร หรือจะเป็นไมล์ก็ได้ถ้าเป็นไมล์ก็ตอนนี้57ไมล์นั่นเอง นะครับถ้าต้องการที่จะเลือก ใช้ ระยะทางระยะใดระยะหนึ่งก็กด ปุ่มโหมดค้างเอาไว้ประมาณ3วินะครับมันก็จะเลื่อนตำแหน่งการทำงานไปที่นาฬิกานั่นเองซึ่งสามารถตั้งเวลาได้ตรงนี้จริงๆพวกเราก็จริงๆแล้วก็ตั้งครั้งเดียวก็จบนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา6โมงเอ้ากดผมก็กดเลยจริงๆต้อง กดค้างเอาไว้นั่นเองครับ แต่ตรงนี้ก็เพื่อนๆได้เห็นการทำงานของตัวการตั้งเวลาไปเลยแล้วกันนะครับ ก็กดค้างเอาไว้3วินะครับมันก็จะไล่ระบบการทำงานไปทีละตัวนะครับ แล้วเราก็กดค้างเอาไว้ เท่านี้เองก็สามารถที่จะ บอกเวลาในการเดินทางให้กับเราได้ทราบแล้ว ด้านซ้ายนะครับด้านลงก็จะเป็นไฟเลี้ยวละนะครับไม่มีอะไรมาก ตัวถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของถ้าน้ำมันหมดก็ตัวนี้ก็จะขึ้นนะครับไฟสูงไฟต่ำตัวไฟ engine นะครับตัวไฟตัว TC นะครับ ไฟ ABS เป็นข้อมูลพื้นฐานให้กับเพื่อนๆได้รับทราบถึงข้อมูลตัวรถนั่นเองเครื่องยนต์ร้อนอะไรยังไงตัวนี้ก็จะฟ้องขึ้นมานะครับเป็นรถที่มีฟังก์ชันไม่มากใช้งานง่ายๆนะครับ และตัวนี้ ก็จะเป็นตัว Smart Key นั่นเองนะครับ การดีไซน์เรื่องกุญแจของเขาก็ยังเป็นอะไรที่ โดดเด่นอยู่ทุกครั้งเลยนะครับตัว GPX เนี่ย ตัวนี้นะครับถ้าเรา ต้องการถ้ารถจอดับอยู่อย่างนี้นะครับถ้าเราต้องการจะสตาร์ทเครื่องยนต์เราต้องกด ปุ่มก่อน1ครั้งครับเพื่อเป็นการปลุก ตัวระบบเพื่อที่จะพร้อมทำงานนั่นเองถ้าสตาร์ทต้องการสตาร์ทเครื่องยนต์ก็ หมุนไปตาม step นะครับเครื่องยนต์ก็จะ ตัวไมล์ก็จะขึ้นตัวเลขมาพร้อมที่จะทำงานแล้วก็สตาร์ทเครื่องยนต์ได้ง่ายแต่ถ้าต้องการ เปิดเบาะหรือฝาถังน้ำมันเอาฝาถังน้ำมันก่อนแล้วกันนะครับต้องกดลงไป แล้วก็หมุนนะครับตัวฝาถังน้ำมันก็จะเปิดขึ้นมาแล้ว ซึ่งก็จะ ทำให้เรารู้สึกว่ามันสะดวกสบายเวลาที่เราขับรถแล้วเราไม่ต้อง ลงจากรถหรือบางครั้งนะครับถ้าเรามีสัมภาระท้ายเบาะเราก็ไม่ต้อง เอาสัมภาระท้ายเบาะออกนะครับสามารถที่จะเปิดตรงนี้ได้เลยตรงนี้เป็น ฝาถังน้ำมันแบบ2 step นะครับ2 step ยังไงมาดูกัน ในการเติมน้ำมันก็ดึงฝาขึ้นมาครับแล้วก็หมุน ตัวนี้ดีไซน์เขาสวยดีนะดีไซน์เขาสวยดีนะครับ ก็จะเป็นตัวฝาลอยขึ้นมาแบบนี้นะครับ และถ้า ปิดนะฮะ เราก็ปิดลงไปให้ตามตรงล็อกนะฮะ แล้วก็หมุน ปิดความจุของถังน้ำมันเชื้อเพลิงก็จะมีความจุอยู่ที่ 10.3 ลิตรนะครับเป็นขนาดถังที่ กำลังพอตัวเลยแหละนะครับกับเครื่องยนต์ขนาด 278 ซีซีแบบนี้นะครับ ถือว่าพอตัวพอเหมาะนะครับ ส่วนตัวฝา เราก็ไม่ต้องไปกดแรงๆแล้วนะ กดเบาๆ นะครับกดเบาๆอยู่แล้ว และอีกอย่างหนึ่ง ที่อยู่ในตัวคอนโซลหน้าด้านหน้าก็คือตัว ช่อง เก็บของ นะครับ กดเบาๆ ไม่ต้องกดแรงด้วยตัวปุ่มจะอยู่ด้านบนนะครับ เนี่ยกดเบาๆเบามือมากเลย นะครับ กดได้เบามือมากเลย นี่แล้วก็ สิ่งที่ต้องมีใน รถ ยุคปัจจุบันแล้วนั่นก็คือตัวเสียบชาร์จโทรศัพท์นั่นเองตัวนี้จะเป็น Type C มาให้นะครับ1จุด ในการใช้งานเนี่ยแนะนำว่าควรจะ ใช้งานในขณะที่ เครื่องยนต์ติดอยู่หรือว่าขับขี่นะครับไม่แนะนำให้ ชาร์จแล้วก็เสียบในขณะที่ดับเครื่องยนต์อยู่นะครับตรงนี้ ก็จะเป็นช่องลึกอยู่นะช่องลึกอยู่ก็เหมาะกับ ขนาดโทรศัพท์ใหญ่ๆเครื่องหนึ่งได้อยู่นะครับเครื่องยนต์ได้อยู่เพราะว่าพื้นมันก็จะลาดต่ำลงไปนะครับ พื้นมันจะลาดต่ำลงไปแบบนี้ก็ป้องกันของไหลได้อยู่ ตุส่วนฝาปิดเนี่ยไม่สามารถที่จะล็อกได้นะครับดังนั้น เพื่อนๆที่เก็บของในขณะ ดังนั้นเพื่อนๆก็ไม่ควรจะเก็บของมีค่าเอาไว้ที่รถนะครับเวลาจอดรถควรจะเอาของมีค่าติดตัวไปด้วยนะครับอย่าลืมทิ้งโทรศัพท์เอาไว้นะ ด้านขวาเนี่ยจะเป็นตัวเติมหม้อน้ำแล้วนะครับจะ ไม่สามารถใส่ของได้นะครับตรงนี้ก็เป็นในเรื่องของการ service ของตัวรถนั่นเอง ตรงนี้ก็ปิดง่ายๆนะไม่ต้องปิดเยอะไม่ต้องกดหรือกระแทกเลย นะครับคราวนี้มาดูในตัว เบาะ กันว่าเป็นยังไง ปุ่มต่างๆใช้งานแบบกดง่ายๆเบาๆมือนะครับตัวนี้ เปิดออกมาปุ๊บ จะไม่มีตัวค้ำมาให้นะบอกเพื่อนๆก่อนแต่ว่า เบาะมันก็เปิดได้ประมาณนี้ครับ ก็ถือว่ากว้างอยู่ ถือว่ากว้างอยู่ มาดูตัว กล่องเก็บของกันครับตัวนี้สามารถใส่หมวกกันน็อกได้นะแต่ว่า ถ้าหมวกเต็มใบอ่ะจะได้เฉพาะบางรุ่นนะในอยู่อันนี้อยู่ที่การดีไซน์ของเขาว่า หมวกแต่ละรุ่นเดี๋ยวนี้ดีไซน์ก็คือมี wing มาข้างหลังมี สปอยเลอร์มาข้างหลังถ้ามีรุ่นมีสปอยเลอร์ส่วนใหญ่ก็จะใส่ไม่ได้นะครับแต่ถ้าเป็นหมวกครึ่งใบอ่ะสามารถใส่ได้อยู่นะครับแต่สามารถใส่ได้อยู่ตัวแบต จะถูกเอาไว้ตรงนี้แทนถังน้ำมันแล้วนะครับถังน้ำมันจะถูกย้ายไปอยู่ด้านหน้าแทน นะครับ ส่วนบาร์ท้ายก็จะค่อนข้างใหญ่ใหญ่เลยทีเดียวส่วนเครื่องมือ ก็จะอยู่ตรงนี้สิ่งที่ให้มาก็จะมีไขควงนะครับมีบล็อก หัวเทียนมีหกเหลี่ยมจะประมาณนี้นะครับก็สามารถที่จะ ก็ใช้งานเสร็จก็เอามาเก็บไว้ตรงนี้ได้เวลาปิดเบาะก็ไม่ต้องกดเยอะๆไม่ต้องกดแรงนะตรงไหม อยู่แล้วนะครับตัวเบาะเนี่ยเป็นเบาะ ที่เขามีการดีไซน์ใหม่นะครับที่เขามีการดีไซน์ใหม่เพื่อให้เหมาะกับการใช้งานจะสังเกตได้ว่าตัวหัวเบาะจะค่อนข้างแคบเลยทีเดียวจะไม่กว้างและรวมถึงตัว slope ด้านข้างของเบาะเนี่ย ก็จะมีการ slope ที่มากขึ้นนะครับแต่ว่า พื้นที่ของก้นเนี่ยที่ใช้สำหรับนั่งเนี่ยก็ยังมีพื้นที่กว้างเหมือนเดิมนะครับ เหตุผลที่ต้องมีการ slope ของตัวหัวเบาะมากขึ้น ทั้งนี้ทั้งนั้นมากขึ้นก็เพราะว่าเขาต้องการให้ผู้ขับขี่นะครับ สามารถที่จะเอาขาวางพื้นได้สะดวกและง่ายขึ้นนั่นเอง ถึงแม้ตัวความสูงจากพื้นถึงเบาะจะมีความสูง 780 มิลนะครับ แต่ก็สำหรับคนตัวเล็กแล้วเนี่ย ก็ยังถือว่าเอาขาวางพื้นได้สบาย ตรงนี้ เป็นอะไรที่ หลายคนเองก็กังวลนะ เวลาขี่รถที่คิดว่า CC สูงๆ ตัวใหญ่ ๆ แล้วจะขาไม่ถึงพื้นตัวนี้ขาถึงพื้นแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมมาทำให้ดูเบาะด้านท้ายก็จะมีโลโก้ GPX คาด นะครับ คาดเอาไว้แล้วก็เป็นพื้นที่ของคน ซ้อนท้ายนั่นเอง เดี๋ยวมาดูกันว่า ความสูงของรถจากความสูงของเบาะจากพื้นเนี่ยนั่งได้ขนาดไหนนะครับ ในเรื่องความสูง ของเบาะเนี่ย ก็เป็นปัญหาของผู้ใช้รถกันมานมนานแล้วครับ ผมสูง 161 นะครับ ตรงเนี้ยผมเขย่งทั้งสองข้างเลย มันจะเหยียบได้ประมาณครึ่งฝ่าเท้านะครับ แต่ถ้าสไลด์ก้นมา มันก็ได้เกือบเต็มฝ่าเท้าอะครับ จะเห็นได้ว่าการออกแบบมาในช่วงหัวเบาะของรถเนี่ยก็มีผลใน จุดนี้ในเรื่องของการใช้งานด้านเองนะครับ ก็เลยเอามานั่งให้เพื่อนๆได้ชมกัน อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะให้เพื่อนๆได้ดูกันก็คือในเรื่องของตัวฟุตบอร์ดเนี่ย เขาก็มีขนาดความกว้างที่พอดีกับฝ่าเท้านะครับ แล้วก็มีตำแหน่ง ที่ ยืดขาได้นะครับ ก็อยู่ในมิติที่เราสามารถกำลังยืดขาได้สบายๆนะครับ ส่วนพักเท้าหลังให้ดูแล้ว built-in ไปกับตัวรถนะครับ แต่ว่าใช้งานได้ง่ายนะครับ ก็กดออกมา บานพับมันก็เปิดแล้ว และแผ่นตัวพักเท้าหลังก็ค่อนข้างกว้าง และถ้าไม่ต้องการใช้งานผู้ขับขี่เองก็สามารถที่จะใช้เท้าหลังเนี่ยใช้ส้นเท้าเนี่ย เกี่ยวพับเก็บไปได้ง่ายๆแล้วนะครับ ส่วนในตัวเครื่องยนต์บล็อกนี้นะครับ เป็นบล็อก Hyper I นั่นเอง เป็นการออกแบบเครื่องยนต์เพื่อให้สอดคล้องกับการใช้งานในพิกัด 278.2 ซีซี ที่ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 24.1 แรงม้าที่ 8,250 รอบ แล้วก็มีแรงบิดที่ 24.5 ในรอบเครื่องยนต์ 6,250 รอบนั่นเองนะครับ แล้วก็ยังเป็นเครื่องยนต์ที่ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ ตัว หม้อน้ำจะอยู่ทางด้านหน้านะครับ พร้อมกันนี้ก็ยังจะมีกาดหม้อน้ำมาให้เสร็จสรรพเลย เราไม่ต้องไปหาแต่งเพิ่มเติมแล้วนะครับ ก็จะมีโลโก้ GPX อยู่ที่ด้านบนด้วยนะครับ การวางหม้อน้ำไว้ ตำแหน่งด้านหน้าก็จะทำให้การระบายความร้อนทำได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งตัวเครื่องยนต์ Hyper I เนี่ย เป็นเครื่องยนต์บล็อกเดียวกับ Vespa นะ และก็ได้ถูกเอามาวางไว้ในตัว GPX DC3 นะครับ ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยที่มีการใช้เครื่องยนต์ในบล็อกนี้นั่นเอง ตัวแผงกันความร้อนของตัวท่อเขาก็มีการดีไซน์ให้กลมกลืนไปกับตัว fairing ของตัวรถเช่นเดียวกัน อีกอย่างที่อยากจะให้เพื่อนๆได้ดูกันก็คือ ตัวกุญแจครับ ดูหรูหรา ดูเหมือนรถสปอร์ตมาก อารมณ์เหมือนรถสปอร์ตมากเลยครับ ดูครับ ด้านหลังเป็นโลโก้ GPX ด้านหน้าก็จะมีปุ่มล็อก ปุ่มปลดล็อก แล้วก็ปุ่มสัญญาณการขโมย ตรงนี้เขาเป็นปุ่มสำหรับถ้าแบตหมดเนี่ยก็จะดึงตัวนี้ออกมาใช้นะครับ ดึงออกมาใช้แล้วก็มาเสียบ ต้องมาแกะตรงนี้ ก็สามารถเสียบไปได้นะครับ นี่นะครับก็ตรงนี้ก็ปิดเอาไว้ ตัว keyless ของเขาเนี่ยครับ ตัว keyless ของ GPX เนี่ยครับ เป็น Waterproof IP67 level นั่นก็คือสามารถที่จะกันน้ำเข้าได้นะครับ ถึง 1 เมตร ในเวลา 30 นาทีเลยทีเดียว ถือว่าช่วยทำให้รู้สึกว่าถ้าเกิดมันหล่นโดยที่เราไม่ตั้งใจเงี้ยนะครับ ก็ยังที่จะตัว keyless เนี่ยก็ยังช่วยป้องกันการน้ำเข้าได้อีกต่างหากการดีไซน์แล้วก็การใช้งานที่ออกแบบมาได้ครอบคลุมทีเดียวนะครับ ถ้าเราต้องการเปิดสัญญาณกันขโมยนะครับเราก็กดปุ่มด้านล่าง
ปุ่มเพียงแค่ทีเดียวครับ
ปุ่มสีเขียวก็จะขึ้นอย่างนี้แล้ว ถ้าเกิดรถมีการขยับเห็นไหมรถจะดังแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าต้องการปิดเสียงตรงนี้ก็กดปุ๊บ สัญญาณรถก็จะรู้แล้วว่ารถปลอดภัยนะครับ แต่ถ้าต้องการปิดสัญญาณก็ได้นะ
กดปุ่มด้านล่างให้สัญญาณดังเพียงครั้งเดียวก็เป็นการปิดสัญญาณ
ก็จะไม่ดังแล้วเห็นไหมจะไม่ดังแล้วครับ สัญญาณไฟแดงขึ้น สามารถปิดระบบได้นะครับ แต่ผมว่ามีแล้วก็เปิดใช้เถอะนะ <laughs> เปิดใช้ดีกว่า และนี่ก็เป็นรายละเอียดและการดีไซน์ของตัว GPX DC3 นั่นเองนะครับ ตัวที่ผมได้มาเป็นตัวสปอร์ต สปอร์ตก็จะมีสีขาว สีแดง สีดำ แล้วก็สีเขียวนะครับ แต่ถ้าเป็นตัว standard จะมี 2 สีก็คือ สีเทานะครับ สีเทานมนั่นเอง หรือว่าที่เราเรียกกันก็สีเทาลัมโบนะครับ ก็จะเป็นตัวสีดำ ส่วนตัวสีดำอ่ะก็จะมีตรงนี้ก็จะเป็นสีบรอนซ์คาดเอาไว้นะครับเผื่อเพื่อนๆจะได้สังเกต แล้วก็วงล้อแม็กก็จะเป็นสีน้ำตาลไหม้แบบนี้ทุกรุ่น สิ่งที่แตกต่างในตัว standard และตัวสปอร์ตนั้นนั่นก็คือถ้าในตัว standard จะไม่มี traction control มาให้นะครับ แล้วก็จะไม่มีโช้คหลัง YSS มาให้ จะเป็นโช้คหลังแบบธรรมดา แต่สามารถปรับ preload ได้ แล้วก็โลโก้ TCS ก็จะไม่มีให้นะครับ TCS ก็คือ traction control นั่นเองจะไม่มีให้ อันนี้คือความแตกต่างของตัว standard และตัวสปอร์ตนะครับ ก็ไปเลือกดูว่าชอบแบบไหนและรุ่นไหนที่เหมาะกับการใช้งานของเรามากที่สุด หลังจากที่เพื่อนๆได้ดูรถรอบๆคันไปแล้วนะครับ ผมยังมีภารกิจอีกอย่างหนึ่งที่จะพิสูจน์ในสมรรถนะของ DC3 นั่นก็คือผมจะลองขับขี่ในระยะทาง 1,000 กิโลเมตร โดยที่ไม่พักนั่นหมายถึงก็พัก จอดแค่เติมน้ำมันกินข้าว แล้วก็เดินทางต่อเลยนะครับ ในระยะทาง 1,000 กิโล จุดหมายปลายทางของผมก็อยู่ที่สุดประจิมที่ริมเมยอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนั่นเอง จะไป ถึงที่นู่นแล้วก็จะตีรถกลับทันทีนะครับ ก็จะลองพิสูจน์ แล้วก็จะลองสมรรถนะของตัวเครื่องยนต์ของเขาดูว่า เครื่องยนต์บล็อกใหม่ของเขาที่มีการดีไซน์ออกแบบมาแล้วเนี่ย จะมีความทนทานและมีความอึดมากน้อยขนาดไหนนะครับ ก็ในคลิปนี้ก็คงฝากเอาไว้เพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวไปต่อ เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีในคลิป 1,000 กิโล ในคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามและ Subscribe แล้วก็เจอกันใหม่ใน คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ